สวัสดีครับ ผมมาอัปเดตการจราจรอีกครั้งครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาครับหรือบ่ายสองครับ ผมอยู่ที่ แก่งคอยครับ รถติดมาพักหนึ่งแล้วครับ คือแบบเคลื่อนตัวได้ซ่าครับ แล้วก็ สลับกับจอดแล้วก็นี่ครับก็แค่แบบ ปล่อยเบรกกับไหลแค่นั้นแหละครับไม่ได้ไปแห้งครับนี่ครับ แลนจึงสี่มาเกือบสิบยี่สิบกิโลครับ ตอนนี้อยู่แก่งคอยครับพี่น้อง รถหลายครับ อันนี้ฮอดโคราชอยู่ครับออกมาตั้งแต่เก้าโมงครับพี่น้องบ่ายสองครับตอนนี้ แลนมา หาชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้พอสองร้อยโลอยู่ ครับพี่น้องโอ้ติดข้างติดแน่ รถหลาย แก่งคอยครับ ยังมาถึงลำตะคองนะครับพี่น้องเนี่ยลำตะคอง สีซ้ำไหนนะแก่งคอยซ้ำนี่ แล้วก็เป็นช่วงแค่บ่ายสองโมงครับ ยังมาฮอดมือแรงครับมือแรงนี่พี่น้องหลายคน กำลังสิเดินทางเลิกงานมากเดินทางตอนเย็นกับสิคักก็นี่ครับ ครับคือถนนมิตรภาพแล้วครับตอนนี้ครับ แก่งคอยครับพี่น้อง รถหลายครับพี่น้อง ก็คงสิติดก็ก็ ก็เคลื่อนตัวอยู่แต่ว่าบ่เคลื่อนตัวบ่เร็วครับ ก็สิติดจริงๆผมว่าก็สิอีก หลายกิโลอยู่ครับเจ้าสิ ฮอดบ้านยามไหนครับ ครับการทางแก่งคอยนะครับ ติดครับติดเนี่ย พี่น้องที่เดินทางตอนเย็นสิมาจังไหนนี่ครับ สิบ่ได้นั่งไห้ครับนี่ ครับพี่น้อง อัศจรรย์ครับว่า มาแบบบรินัดหมายเลยครับรถจักมาแตะไสครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตอีกเรื่องนึงอยู่ตอนผมไปฮอดแก่งคอยนะครับ จากนี้บ่ายสองฮอดค่อยไปถึงลำตะคองครับสิบประมาณจักชั่วโมงครับรถสิติดซ้ำไหน สวัสดีครับ